ข่าวกระทบใจ ไวรัสมาร์บวร์กระบาดในเอธิโอเปียผู้เสียชีวิตแล้ว สามศพโรคระบาดนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนติดกับซูดานใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีระบบสุขภาพเปราะบางทำให้การควบคุมโรคเป็นเรื่องยากลำบากแต่ที่น่ากังวลคือไวรัสมาร์กนี้มีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หากไม่ได้รับการรักษา และปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนหรือยาที่รักษาโรคนี้ได้เฉพาะเจาะจงทางการเอธิโอเปียได้เริ่มต้นตรวจหาเชื้อในผู้ป่วยที่สงสัย สิบเจ็ด คน และได้รับการสนับสนุนจากองค์การอนามัยโลก WHO และศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งแอฟริกา Africa CDC ในขณะเดียวกันกระทรวงสาธารณสุขของซูดานใต้ก็ได้ออกมาตรการป้องกันโรคให้ประชาชนแต่นี่คือจุดที่คนใหญ่ที่สุดก็ยังคงพลาด การระบาดของไวรัสมาร์คครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่น่ากังวลอย่างยิ่ง เนื่องจากไวรัสชนิดนี้สามารถแพร่กระจายได้ง่ายผ่านการสัมผัสใกล้ชิดกับของเหลวในร่างกายของผู้ติดเชื้อหรือพื้นผิวที่ปนเปื้อน ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ง่ายในชุมชนที่มีระบบสุขภาพเปราะบางนอกจากนี้อาการของโรคนี้ยังคล้ายกับโรคอื่นๆทั่วไป เช่นไข้ปวดกล้ามเนื้อท้องร่วงอาเจียน ทำให้การวินิจฉัยยากและนี่ก็คือคำถามที่ น่าสนใจหากไวรัสมาบวกกระจายต่อไปในพื้นที่ที่มีระบบสุขภาพเปราะบางเช่นแอฟริกาจะมีวิธีใดในการควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณคิดว่าประเทศต่างๆควรมีมาตรการอะไรบ้างเพื่อป้องกันการระบาดของไวรัสมาร์กในอนาคต อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะ